อ่า อีกองค์ครับ เป็นปิดตาพิมพ์เล็กนะครับเนาะอันนี้มีมีหูมีห่วงครับ หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับ ปิดตาข้าวต้มมัด ครับเป็นเนื้อสำริดทีนี้เอาจะออกท้องจักหน่อยเนี่ย ครับ อันนี้มีหูครับ หายากกว่าที่บ่มีหูเด้ ก็ พอดีมีหมู่อยู่แถว อำเภอพิมายครับ อยู่แถวบ้านกล้วยนั่นแหละ ก็ รู้จักกันก็เลยหาแล่นหาเบิ่งตามบอกตามบ้าน คนเซียนแถวนั้นเขาก็ มีกันแทบทุกบ้านแหละครับ เพราะว่าสุดยอดพุทธคุณนะครับเนาะ ปิดตาข้าวต้มมัด อันนี้พิมพ์เล็กมีหูหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย นี่ห้อยตัดช่ออยู่นี่ครับ ละเอียดเนี่ย แสงอาจจะวูบวาบเนี่ยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมถ่ายใน ห้องที่มืด